ตัวอย่างข้อสอบการบริหารงานบุคคลสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา อย่าพยายามจำทุกอย่างให้ได้แต่จงเข้าใจว่าทำไมสิ่งนั้นถึงสำคัญแล้วจะจำได้โดยไม่ต้องท่อง ในการฝึกทำข้อสอบ 1,000 ข้อแต่พอสอบจริงไม่มีสักข้อก็เคยมี ข้อ 1 มาตรฐานการปฏิบัติงานของครูที่สำคัญที่สุดคือข้อใด ตอบคการปฏิบัติงานสอดคล้องกับจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อ 2 การกำหนดเกณฑ์ประเมินผลการปฏิบัติงานครูควรมีลักษณะใด ตอบกสอดคล้องกับภารกิจและมาตรฐานตำแหน่ง ข้อ 3 ผู้บริหารจะส่งเสริมให้ครูรักษามาตรฐานการจัดการเรียนรู้ได้ดีที่สุดโดยวิธีใด ตอบขอ จัดการอบรม PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้อ 4 ครูคนหนึ่งมีผลสัมฤทธิ์ผู้เรียนต่ำกว่ามาตรฐาน แต่ตั้งใจสอนและขยันผู้บริหารควรทำอย่างไร ตอบง จัดอบรมเพิ่มทักษะการจัดการเรียนรู้และนิเทศแบบกัลยาณมิตร ข้อ 5 แนวทางใดเป็นการพัฒนาวิชาชีพครูที่สอดคล้องกับหลักการของ PLC Professional Learning Community ตอบค จัดให้ครูร่วมวิเคราะห์ปัญหาและวางแผนพัฒนาร่วมกัน ข้อ 6 เอกสารใดเป็นแนวทางในการประเมินวิทยาฐานะครูแบบใหม่ภายใต้ วPA ตอบงว 9/2564 ข้อ 7 การนิเทศภายในเพื่อพัฒนาครูควรดำเนินการโดยใครเป็นหลัก ตอบคอผู้บริหารสถานศึกษา ข้อ 8 แนวคิด Coaching and Mentoring มุ่งเน้นอะไรเป็นหลัก ตอบงอ การแนะนำและสะท้อนผลเพื่อพัฒนา ข้อ 9 ใครเป็นผู้มีอำนาจตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยในโรงเรียน ตอบคอผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา ข้อ 10 ในการสอบสวนวินัยไม่ร้ายแรง ผู้บริหารสามารถดำเนินการได้อย่างไรบ้าง ตอบขอ แจ้งข้อกล่าวหาเป็นลายลักษณ์อักษรและให้สิทธิชี้แจง ข้อ 11 ผู้บริหารสถานศึกษาควรใช้แนวทางใดในการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรรักษาวินัยราชการอย่างยั่งยืน ตอบขอ สร้างข้อตกลงร่วมกันและเน้นการเป็นแบบอย่าง ข้อ 12 หากพบว่าครูมาสายเป็นประจำผู้บริหารควรดำเนินการใดจึงจะส่งเสริมวินัยได้ดีที่สุด ตอบงอ พูดคุยแบบไม่เป็นทางการก่อนเพื่อหาสาเหตุ ข้อ 13 การเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้บริหารในด้านวินัยส่งผลโดยตรงในข้อใด ตอบขอ บุคลากรเลียนแบบพฤติกรรมเชิงบวก ข้อ 14 ข้อใดไม่ใช่ วิธีการส่งเสริมวินัยของผู้ใต้บังคับบัญชา ตอบคใช้วิธีละเลยเมื่อความผิดไม่ร้ายแรง ข้อ 15 การส่งเสริมวินัยราชการตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารควรยึดแนวทางใด ตอบกความโปร่งใสตรวจสอบได้ ข้อ 16 การมอบรางวัล ครูผู้รักษาวินัยดีเด่น จัดอยู่ในแนวทางใดของการส่งเสริมวินัย ตอบขอการเสริมแรงเชิงบวก ข้อ 17 ผู้บริหารต้องทำอย่างไรจึงจะทำให้ระเบียบวินัยไม่เป็นเพียงข้อบังคับแต่เป็นวัฒนธรรมองค์กร ตอบคบูรณาการวินัยเข้ากับกิจกรรมการเรียนรู้และงานประจำ ข้อ 18 ข้อใดสะท้อนบทบาทเชิงรุกของผู้บริหารในการส่งเสริมวินัยมากที่สุด ตอบงสร้างระบบติดตามและให้คำปรึกษาเชิงป้องกัน ข้อ 19 หากครูปฏิบัติผิดวินัยเล็กน้อยแต่ยอมรับผิดและแก้ไขผู้บริหารควรดำเนินการอย่างไร ตอบขอชื่นชมที่ยอมรับผิดและแนะนำแนวทางปรับปรุง ข้อ 20 การให้ครูทำแผนการสอนเพียงเพื่อส่งตรวจถือว่า ตอบคเป็นเพียงการปฏิบัติตามระเบียบไม่ส่งเสริมคุณภาพจริง ข้อ 21 การนิเทศภายในโรงเรียนที่มีประสิทธิภาพช่วยส่งเสริมครูในด้านใดมากที่สุด ตอบกรักษามาตรฐานการปฏิบัติงานและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ข้อ 22 หากผู้บริหารต้องการสร้างระบบติดตามการปฏิบัติงานครูควรเลือกแนวทางใด ตอบคใช้แบบประเมินตนเอง Self Assessment ร่วมกับการนิเทศ ข้อ 23 ข้อใดสะท้อน บทบาทเชิงรุกของผู้บริหารในการส่งเสริมให้ครูรักษามาตรฐานการปฏิบัติงาน ตอบขอ นิเทศติดตามให้คำปรึกษาอย่างสม่ำเสมอ ข้อที่ 24 เป้าหมายที่ดีที่สุดในการบริหารงานบุคคลคือข้อใด ตอบง การได้คนที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมมาปฏิบัติงาน และรักษาคนเหล่านั้นไว้ตลอดไป ข้อที่ 25 เป้าหมายสำคัญของการบริหารงานบุคคลคืออะไร ตอบคสรรหาและธำรงรักษาและพัฒนาบุคคลผู้มีความสามารถมีความรู้เป็นคนดีให้แก่หน่วยงาน ข้อที่ 26 การจัดการองค์กรหมายถึงข้อใด ตอบกการกำหนดสถานที่อุปกรณ์และตัวอาคารให้มีระเบียบพร้อมที่จะดำเนินงานตามเป้าหมายได้ ข้อที่ 27 ข้อมูลจากการประเมินคุณภาพภายในควรนำไปใช้เพื่อประโยชน์ใดมากที่สุด ตอบขอ ปรับแผนงาน โครงการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ข้อที่ 28 หากต้องการจัดสรรครูให้เหมาะสมกับจำนวนห้องเรียน ควรใช้ข้อมูลใด ตอบก ตารางสอนและภาระงานครู ข้อที่ 29 ผู้อำนวยการโรงเรียนมีความประสงค์จะแต่งตั้งครูให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยอ้างอิงจากความอาวุโสเป็นหลัก แนวทางใดจึงจะถูกต้องตามระเบียบราชการ ตอบง แต่งตั้งโดยพิจารณาจากหลักคุณธรรม ความสามารถและความคิดเห็นของคณะกรรมการ ข้อที่ 30 ในการเสนอแต่งตั้งพนักงานราชการเพื่อทำหน้าที่ครูในสถานศึกษา ผู้อำนวยการควรดำเนินการในลักษณะใดให้ถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาล ตอบขอ ตั้งคณะกรรมการสรรหาและคัดเลือกอย่างเปิดเผย โปร่งใสตรวจสอบได้ ข้อที่ 31 ผลการประเมินการสอนของครูในโรงเรียนไม่เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด วิธีการที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้บริหารในการแก้ไขคืออะไร ตอบก จัดอบรมและติดตามผลการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 32 มีนักเรียนจำนวนหนึ่งมีปัญหาด้านพฤติกรรมส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการเรียนในห้อง ผู้บริหารควรใช้ข้อมูลใดประกอบการตัดสินใจแก้ปัญหา ตอบก ข้อมูลจากครูที่สอนและเจ้าหน้าที่แนะแนว ข้อที่ 33 มีครูบางคนร้องเรียนว่าภาระงานเพิ่มขึ้นมากจนไม่สามารถจัดสอนและเตรียมสื่อได้ครบถ้วน ผู้บริหารควรดำเนินการอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหานี้ ตอบขอ รวบรวมข้อมูลภาระงานและปรับเปลี่ยนตารางสอนให้เหมาะสม ข้อที่ 34 ข้อมูลใดมีความสำคัญมากที่สุดในการวางแผนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับสถานศึกษา ตอบก ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ข้อที่ 35 เมื่อพบว่าโรงเรียนมีอัตรานักเรียนออกกลางคันสูง ผู้บริหารควรใช้ข้อมูลใดเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุ ตอบง สถิติการเข้าเรียนและข้อมูลพื้นฐานครอบครัว ข้อที่ 36 ผู้บริหารมีเป้าหมายพัฒนาโรงเรียนสู่ต้นแบบ Active Learning ควรดำเนินการอย่างไร ตอบง ริเริ่มกิจกรรมนำร่องพร้อมสร้างทีมครูต้นแบบ ข้อที่ 37 ท่านต้องการพัฒนานักเรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 แต่ครูยังติดการสอนแบบเดิมท่านจะทำอย่างไร ตอบก สร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ใหม่ให้ครูร่วมสร้างแนวทาง ข้อที่ 38 ถ้าพบว่าครูจำนวนมากรู้สึกหมดไฟในการทำงาน ผู้บริหารเชิงรุกจะดำเนินการอย่างไร ตอบง ปรับภาระงานและให้เวทีการแสดงผลงาน ข้อที่ 39 ท่านต้องการส่งเสริมให้โรงเรียนมีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ควรเริ่มจากอะไร ตอบก สร้างค่านิยมร่วมผ่านกระบวนการมีส่วนร่วม ข้อที่ 40 หากท่านเป็นผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กที่มีบุคลากรจำกัด ท่านจะใช้ภาวะผู้นำอย่างไรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ตอบคสร้างทีมงานโดยเน้นความร่วมมือและแบ่งบทบาท ข้อที่ 41 ในการพัฒนาโรงเรียนเพื่อเข้าสู่โรงเรียนคุณภาพ ผู้บริหารควรเริ่มต้นอย่างไร ตอบขอ วิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนร่วมกับครูและชุมชน ข้อที่ 42 ครูส่วนหนึ่งต่อต้านการเปลี่ยนแปลงวิธีสอนแบบใหม่ ผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำเชิงรุกควรทำอย่างไร ตอบง จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการพร้อมสาธิตผลสำเร็จ ข้อที่ 43 ผู้บริหารต้องการทราบความสัมพันธ์ระหว่าง การมาเรียนกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ควรใช้วิธีใด ตอบง การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ Correlation Analysis ข้อที่ 44 ข้อมูลที่ช่วยให้ผู้บริหารสามารถพัฒนาครูได้ตรงจุดมากที่สุดคือข้อใด ตอบค ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนในวิชาที่ครูสอน ข้อที่ 45 หากผลการประเมินแสดงว่าคุณภาพการเรียนรู้ต่ำ แต่ครูรายงานว่าสอนครบตามหลักสูตร ผู้บริหารควรทำอย่างไร ตอบก ตรวจสอบการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียนอย่างละเอียด ข้อที่ 46 โรงเรียนแห่งหนึ่งพบว่าในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนวิชาคณิตศาสตร์ลดลงอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะมีครูผู้สอนที่มีประสบการณ์ดี สิ่งที่ผู้บริหารควรทำเป็นอันดับแรกคืออะไร ตอบขอ วิเคราะห์ข้อมูลผลการเรียนรายชั้นและรายบุคคลเพื่อหาสาเหตุ ข้อ 47 ปัจจัยใดสำคัญที่สุดในการป้องกันการลาออกของครูในโรงเรียน ตอบงอ โอกาสก้าวหน้าในวิชาชีพและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ข้อ 48 หากโรงเรียนมีครูลาออกบ่อยครั้ง ผู้บริหารควรใช้มาตรการใดเพื่อแก้ไขเชิงระบบ ตอบขอ จัดระบบพี่เลี้ยง เมนทอริง และเส้นทางความก้าวหน้า ข้อ 49 การสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบใดที่จะช่วยลดอัตราการลาออกของครูได้ดีที่สุด ตอบคอ วัฒนธรรมการเรียนรู้ร่วมกัน Learning Organization ข้อ 50 ครูกัลยาเพิ่งบรรจุได้1 ปีรู้สึกท้อเพราะภาระงานธุรการมากจนคิดจะลาออก คุณในฐานะผู้บริหารควรทำอย่างไร ตอบงอ ลดภาระงานที่ไม่เกี่ยวกับการสอน และจัดครูพี่เลี้ยงคอยช่วย ข้อ 51 ครูขวัญใจ มีความสามารถสูงแต่รู้สึกว่าไม่มีโอกาสก้าวหน้าในสายงาน คุณจะดำเนินการใด ตอบขอ เปิดโอกาสให้เข้ารับการพัฒนาอบรมหรือทำวิจัยในชั้นเรียน ข้อ 52 แนวทางใดตรงที่สุดในการรักษาครูให้อยู่กับโรงเรียน ตอบงอ จัดระบบพี่เลี้ยง mentor และสร้างเส้นทางความก้าวหน้าในวิชาชีพ ข้อ 53 หากครูเก่งๆ รู้สึกว่าโรงเรียนไม่มีอนาคตด้านความก้าวหน้า ผู้บริหารควรทำอย่างไร ตอบก สร้างโอกาสในการทำวิจัย นวัตกรรม ข้อ 54 แนวคิด โรงเรียนเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization ช่วยป้องกันการลาออกของครูได้เพราะเหตุใด ตอบขอ ครูได้พัฒนาตนเองต่อเนื่องและมีส่วนร่วม ข้อ 55 ครูบางคนคิดลาออกเพราะรู้สึกว่าผู้บริหารไม่เห็นคุณค่าในงาน ผู้บริหารควรดำเนินการใด ตอบก สร้างระบบการยกย่องและการให้ feedback ที่จริงใจ ข้อ 56 การดูแล สมดุลชีวิตและการทำงาน Work-Life Balance ของครูมีผลต่อการป้องกันการลาออกอย่างไร ตอบคอ ครูรู้สึกว่าการทำงานไม่กระทบชีวิตส่วนตัวเกินไป ข้อ 57 มาตรการใดต่อไปนี้ถือว่าเป็นกลยุทธ์เชิงป้องกัน Preventive Strategy ที่ใช้ได้จริงในการลดการลาออกของครู ตอบก การสร้างระบบ Coaching and Mentoring อย่างต่อเนื่อง ข้อ 58 การพัฒนาครูโดยใช้ PLC ส่งผลต่อการป้องกันการลาออกอย่างไร ตอบงอ ครูมีเพื่อนร่วมงานคอยแลกเปลี่ยน ช่วยลดความโดดเดี่ยว ข้อ 59 กรณีครูมีปัญหาครอบครัวจนกระทบงานสอน ผู้บริหารควรทำอย่างไร ตอบขอ ให้คำปรึกษาและสร้างระบบพี่เลี้ยงช่วยดูแล ข้อ 60 ครูที่มีอิทธิพลกลุ่มหนึ่งกดดันให้ผู้บริหารอนุมัติโครงการที่ไม่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปี หากคุณเป็นผู้บริหารควรทำอย่างไร ตอบคอ เชิญประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและครูแกนนำ เพื่อพิจารณาตามหลักฐานและข้อมูล ข้อ 61 ครูผู้มีอิทธิพลสูงในชุมชนขัดขวางการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรใหม่ คุณควรแก้ไขอย่างไร ตอบขอ พูดคุยส่วนตัวสร้างความเข้าใจและชี้ให้เห็นประโยชน์ต่อผู้เรียน ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับข้อสอบชุดใหม่ก่อนใคร สวัสดีค่ะ